คนทั่วไปไม่มีสิทธิ์เป็นมะเร็งตับนะครับ มีความเสี่ยงน้อยมากเพราะฉะนั้นคนที่มีความเสี่ยงก็คือที่ 1 เป็นไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรัง ท่านมีพี่น้องท้องเดียวกัน พ่อแม่หรือญาติพี่น้องฝ่ายพ่อแม่เป็นไวรัสบีหรือเป็นมะเร็งตับ ท่านควรจะได้รับการตรวจว่าท่านเป็นไวรัสบีไหม หรือเป็นไวรัสตับอักเสบซีเรื้อรัง เช่น มีประวัติได้รับเลือด หรือส่วนประกอบของเลือดก่อนปี 2533 เนื่องจากก่อนปี 2533 เรายังไม่รู้นะครับว่ามีไวรัสตับอักเสบซีอยู่ในเลือดมันเราก็เลยไม่มีการตรวจกรอง หรือมีประวัติเคยใช้ยาเสพติดใช้เข็มฉีดยาร่วมกันด้วยวิธีอื่นๆ หรือว่าเป็นคนที่ดื่มสุราแล้วไม่สามารถจะเลิกได้ แล้วก็ตับก็มีความเสื่อมไปจากโรคพิษสุรานี่นะครับ หรือว่ามีโรคประจำตัวชนิดอื่นที่ทำให้มีตับเสื่อมมากขึ้น เช่น มีเบาหวาน มีภาวะไขมันพอกตับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งตับ ถ้าท่านมีปัจจัยเสี่ยง ถึงแม้ท่านไม่มีอาการ การเสียเวลาสักเล็กน้อยทุก 6 เดือนไปพบแพทย์เป็นระยะระยะเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ยังรักษาหายขาดได้ครับ